ENTJ กับ ENTP ต่างกันยังไง เช็คตามผมได้เลยครับ ฟังก์ชันตัวแรกของ ENTJ ก็คือ ที อี หรือว่า extrovert thinking นั่นเอง extrovert thinking เนี่ยจะเป็นการตัดสินใจด้วยตรรกะภายนอก เช่น หนังสือ งานวิจัย คำบอกเล่าของผู้คน ซึ่ง ENTJ เนี่ยจะใช้ตรรกะภายนอกเหล่านั้น มาประกอบการตัดสินใจของตัวเองแทบจะตลอดเวลาเลย ยกตัวอย่างเช่น ENTJ ทำธุรกิจที่กำลังจะขาดทุน เขาไปเช็ครายการย้อนหลังว่าธุรกิจของเขาขาดทุนมากี่เดือนแล้ว ถ้าธุรกิจนั้นขาดทุนเกินตามเปอร์เซ็นต์ที่ ENTJ ได้ตั้งเป้าไว้ เขาก็จะปิดกิจการทันที และนี่ก็คือการใช้ข้อมูลหรือว่าตรรกะภายนอกในการตัดสินใจของ ENTJ ครับ ส่วนทางด้านของ ENTP นั้น เขาจะมีฟังก์ชันตัวแรกเป็น NE หรือว่า extrovert intuition ENTP เนี่ยจะสนุกกับการหาความเป็นไปได้ต่างๆ โดยเฉพาะในทฤษฎีหรือว่าข้อมูลที่เขามีอยู่ ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นธุรกิจที่กำลังจะขาดทุนเหมือน ENTJ เลยแล้วกัน ในสถานการณ์เดียวกันเนี่ย ENTP อาจจะมีความคิดออกมาว่า เฮ้ย เปอร์เซ็นต์ขาดทุนมันแค่นี้เองอะถ้าเราเพิ่ม product อะไรเข้าไปสักตัว มันจะกระตุ้นขึ้นมาแน่เลย แต่ product ตัวเดียวมันไม่พอหรอกนะ เดี๋ยวไปทำธุรกิจส่งเสริมการขายด้วย แต่ตอนนี้ต้องดูก่อนว่าเราจะขายใคร เพราะว่าลูกค้ากลุ่มเดิมมันขาดทุนไปแล้วอะเราจะเอาลูกค้ากลุ่มใหม่หรือกลุ่มเดิมดีนะ อืม งั้นทำแม่งสองกลุ่มเลยแล้วกัน แต่เปลี่ยน product ใหม่หมดเลย <laughs> ทุกคนเห็นอะไรบ้างไหมครับ ความแตกต่างของ สอง คนนี้ก็คือ ENTJ จะมีความเฉียบคมในด้านการตัดสินใจมากกว่า ส่วน ENTP เขาวิเคราะห์เชิงลึกเหมือนกันนะ แต่เขาจะไม่ได้ปิดกั้นทางเลือกตัวเองมากขนาดนั้นนะครับ สนุกกับการหาไอเดียใหม่ๆ แล้วก็นำข้อมูลที่ตัวเองมีเนี่ยแตกออกไปเรื่อยๆ เป็นเส้นหลาย ๆ เส้น ข้อดีของ ENTP ก็คือยืดหยุ่นกว่านั่นเอง ครั้งหน้าอยากให้ผมแยกความแตกต่างของ type อะไรกับ type อะไร สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ